มาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ใต้ฝา โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉันฮับบ้าบ้าบ้า ส่วนฉันได้ลูกอม แต่ว่ามันมีอะไรที่น่ากลัวอยู่ข้างในด้วยอะ ดูสิซูซี่มันคือแมลงสาบตัวใหญ่ น่าขยะแขยงยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะ เธอน่าจะพูดถูกบางทีอมยิ้มก็ไม่แย่ขนาดนั้นมั้ง จริงๆมาอร่อยมากด้วยฉันไม่ควรกินมากเลยอร่อยจัง ซูซี่ตาเธอลองหมากฝรั่งได้แล้วล่ะ ได้เลยหมากฝรั่งดูปกติดีนะ ฉันว่าฉันต้องมีความสุขแน่แน่ นี่มันน่ากินมาก และฉันจะกินให้หมดเลย นี่ก็เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย น่ากลัวจังเลยแมลงสาบ ได้เวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว เอาละนะ เอ๊ะนั่นคือขยง โอ้ ซูซี่ไม่อยากรบกวนนะแต่ว่ามีแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วย แต่ตอนนี้ไม่ใช่ที่เธอแล้วแต่เป็นที่ลูกโป่งอะ เอาออกไปนะ ฉันฆ่ามันหรือเปล่าสกปรกที่สุดเลยโอ้ไม่นะ เพราะหมากฝรั่งมันติดอยู่ตรงแก้มของฉันเลยอะ เอาไปเลยเป็นเพราะเธอ ฉันแค่อยากกินหมากฝรั่งอย่างมีความสุข ได้เวลาเปิดฝาแล้วซูซี่เธอเป็นคนแรก โอ้ว้าวฉันรักเยลลี่ลูกตา โดยเฉพาะเมื่อเราจุ่มมัน sprinkle ก่อนกิน มันต้องออกมาวิเศษมากแน่ น่ากินมากๆเลย หลังจากนั้นเราก็ล้างคอได้ด้วยน้ำหวานด้วย เจ๋งมาก น่ากินงั้นตาฉันเปิดฝาแล้วนะ ฉันจะได้อะไรที่เจ๋งเหมือนกัน ลูกแก้วเต็มจานเลย มันไม่ใช่แค่สวยเท่านั้น แต่ว่ายังอร่อยเกินบรรยาย เราสามารถกินด้วยหลอดได้ด้วยอีกนะใช่แล้ว นี่แบ่งเพื่อนบ้างไหมอ่ะ ฉันจัดการเองได้ ฉันยังไม่ได้ชิมด้วยซ้ำ แล้วมันดูน่าอร่อยมาก อ๋ออะอะอะช่วยด้วย ไม่ต้องตกใจมือของซูซี่ไปแล้ว เฮ้ยขอบคุณนะเพื่อน ฉันนึกว่าจะเป็นขนมชิ้นสุดท้ายในชีวิตซะแล้วอ่ะ ยังดีนะที่มีเธออยู่ด้วย ไม่มีปัญหาแคนดี้ หยุดก่อนครั้งนี้แต่ฉันเปิดฝา โอ้เมนทอสเจ๋งฉันชอบมันมากๆเลย แต่ว่าบางครั้งมันก็แข็งเกินไป ช่างมัน แคนดี้เธอจะได้กินอะไรอะ โอ้ว้าวฉันได้หมวกกันน็อกกับเครื่องดื่มรสสตรอเบอรี่โซดาของจุ๊บปะจุ๊บ
Amen.
มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมะ ไม่ต้องใช้มือก็ได้กินน้ำโซดาได้ นี่ขอฉันลองบ้างสิ เอาอีกแล้ว นี่คือหมวกของฉันนะ ขอฉันมีความสุขกับเครื่องดื่มได้ปะอ๋อเหรอ มาดูกันเถอะว่าเธอจะมีความสุขไหมถ้าฉันใส่เมนทอสลงไปในกระป๋องนะ
Oh, really?
เธอทำอะไรลงไป เอาไม่นะ มันพุ่งจากปากฉันเลยอะนึกว่าเป็นภูเขาไฟ เพราะเธอตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดเลยสกปรกจริงๆเพราะฉันเหรอเธอใส่ลูกกวาดไปเองนะฮะ เป่ายิงฉุบ ฉันชนะงั้นฉันเปิดฝาเป็นคนแรก โอ้ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะเป็นขนมสีฟ้าเต็มไปหมดเลย ส่วนฉันก็ได้ขนมเหมือนกันแต่เป็นสีชมพูเจ๋งอ่ะ ฉันคิดว่าจะเริ่มจากขวดนี้ มันดูน่าสนใจที่สุด สงสัยต้องอะไรข้างใน ข้างในมันคือน้ำหวาน แถมมันยังอร่อยสุดๆเลยฉันสามารถดื่มมันได้ไม่รู้จบ ส่วนฉันจะเริ่มจากป๊อป แต่ว่าแค่กินธรรมดามันน่าเบื่อเกินไปจะเอามันมาทำเครื่องดื่ม
Nice.
ตอนนี้เราก็มาลองเยลลี่กัน สิ่งที่สำคัญคือต้องเอาเข้าปากทีละอัน อร่อยเกินบรรยายให้ฉันกินได้ทั้งชีวิตเลยอย่างนี้นะ มันอร่อยมากๆ เห็นด้วยเยลลี่นี่แหละ มันต้องเข้ากับเครื่องดื่มของฉันสุดๆและเครื่องดื่มของฉันก็จะเป็นน้ำหวานสีชมพู แถมมันยังอร่อยมากๆด้วย ซูซี่ทำไมมองฉันแบบนั้นน่ะ ฉันไม่อยากลองของเธอหรอก ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่กับลูกกวาดซูซ่า มันเหมือนมีดอกไม้ไฟระเบิดอยู่ในปากฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้เหลือแค่ต้องลองมัชเมลโล่เท่านั้น น่ากิน มันอร่อยจริงๆด้วย และยิ่งมีมัชเมลโล่เยอะๆก็ยิ่งอร่อย ที่แล้วซูซี่นี่ใจร้อนจริงๆ ส่วนมัชเมลโล่ของฉันจะไปตกแต่งเครื่องดื่ม และมันเกือบจะพร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องคนอีกนิดหน่อย แคนดี้ ขอฉันลองเครื่องดื่มของเธอได้ไหมแต่ฉันมีแก้วพอดีเลยนะ แต่ว่าไม่มีเครื่องดื่มแล้วด้วย เธอไม่ควรกินขนมจนหมดสักทีเดียวไง ตอนนี้ก็น่าอิจฉาเครื่องดื่มแสนอร่อยของฉันไปนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง ฉันต้องลองเครื่องดื่มของเธอให้ได้ ด้วยหลอดยาวๆแบบนี้ เธอกำลังทำอะไรน่ะซูซี่ เธอไม่สังเกตเห็นฉันเลย แล้วทำไมเธอต้องได้กินน้ำแสนอร่อยของฉันอย่างเดียว เธอต้องลองน้ำของปลาด้วย มันต้องอร่อยมากๆเหมือนกันแหละ น้ำอะไรเนี่ยน่าขยะแขยงจัง เออ นั่นมันคือปลา ฉันเกลียดปลา ดูสิมันน่าขยะแขยงแค่ไหน ถ้าเป็นอะไรไปฉันคิดว่ามันสมควรแล้วสำหรับคนที่มาขโมยเครื่องดื่มแสนอร่อยของฉันฮะ ครั้งนี้เรามานับกัน จะได้เปิดก่อนจากนั้นก็เธอไปกันเลย โอ้ว้าวเป็นการเสิร์ฟอมยิ้มที่ไม่ธรรมดาจริงๆอมยิ้มอยู่ในห้องน้ำมันเจ๋งสุดๆ และตัวอมยิ้มเองก็อร่อยมากๆด้วยแต่ก่อนจะกินหมดเราต้องจุ่มลงในผงก่อนนะถ้ามันจะไหม้ละ สวยจัง และมันยังอร่อยมากกว่าเดิมซะอีก ฉันมีความสุขจัง ส่วนฉันได้ขนมสองอย่าง น้ำหวานและก็แหวนด้วย แต่แทนจะเป็นเพชรมันเป็นอมยิ้ม รู้ไหมฉันมีความสุขกับอมยิ้มมากกว่าซะอีก เพราะอมยิ้มอร่อยกว่ามากๆแต่มันยิ่งอร่อยขึ้นพอเราเพิ่มน้ำหวานลงไปด้วย ดูสิน่ากินมาก
I've got it.
มาลองกัน อืมอร่อยจังแล้วก็เปรี้ยวนิดๆด้วย
Hey!
ฉันขอเลียบ้างได้มะ เลียเหรอไม่มีทาง อ๋อทำไมเราไม่เอาขนมของเรามารวมกันล่ะ ฉันจะเทน้ำหวานลงบนอมยิ้ม แล้วก็เอาจุ่มลงในผงของเธอฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากเลย อ๋อใช่แล้ว ทำเหมือนกัน เยี่ยมมาก ดูน่ากินสุดๆเอาล่ะมาลอง อืมเป็นรสชาติที่สมบูรณ์แบบ ทั้งรสเปรี้ยวและก็หวานด้วยฮะฉันชอบมันมากๆเห็นด้วยเลยกินได้ไม่รู้จบ หนูอยากกินนี่พาสต้าแสนอร่อย ได้เลยไม่มีปัญหา
Oh.
แน่นอน
Okay.
ฉันจะทำมัน เอาละมาเริ่มกันเถอะฉันทำพาสต้าในหม้อ คลาสสิกกับซอสมะเขือเทศละ เด็กๆชอบมันมากเลยนะ และฉันจะทดสอบน้ำได้ยังไงนะอยู่ไหนนะ อ้าเธออยู่นี่เองตอนนี้ฉันต้องการเธอ เข้าไปในหม้อเลย
No. What?
หมายความว่ายังไงเธอไม่อยากลงไปในหม้อ เร็วเข้าเจ้ามือซุกซนฉันต้องตรวจสอบน้ำร้อนน่ะเร็วเข้า ใช่ดูจากปฏิกิริยาของเธอแล้วน้ำร้อนพอแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ตอนนี้จะใส่เส้นพาสต้าลงไป เยอะๆเลยมันต้องอร่อยแน่ๆ แล้วแป้งของฉันอยู่ไหนนะนี่ไงเปิดเลย อ๋ออาจิ้ว โอ้ยฉันเต็มไปด้วยแป้งอะ ซุ่มซ่ามจริงๆเลย อ๋อ มันเกิดขึ้นได้ใช่แป้งนี่แหละที่ฉันต้องการฉันทำพาสต้าหลากสี ฉันต้องการแป้งแล้วก็ไข่ แล้วก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็นวดแป้ง แบบนี้แหละเบาๆ เป็นแป้งที่วิเศษมากสำหรับทำพาสต้าแบบโฮมเมดสิ่งที่เราต้องการเลยเหลือแค่ต้องตัดแป้งนี้เป็นชิ้นๆ และตอนนี้ก็มาย้อมสีกันเลย ใส่ลงไปเลยล่ะฉันชอบสีสันสดใสนะมันจะออกมาเป็นสีรุ้ง เป็นเส้นที่เด็กๆชอบแน่นอน ตอนนี้ก็มาปั้นเป็นไส้กรอกกัน ออกมาเป็นไส้กรอกสีเขียวน่ากิน ฉันทำไส้กรอกทุกสีเลย จากนั้นก็เอามาต่อกัน ดูสิมันออกมาสวยงามมาก เอาล่ะเส้นพาสต้าของย่าพร้อมแล้ว ย่าค่อยๆวางมันลงบนจาน ใช่แล้วดีมากเลย
Awesome!
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะโอ้ใช่แว่นของย่ามันขึ้นฝ้าแล้วทำยังไงดีนะ ย่าจำได้ว่าย่ามีสิ่งที่ต้องการอยู่ตรงนี้
Okay.
มันคือซอสมะเขือเทศที่อร่อยที่สุดเลย เออคุณย่าคะให้หนูช่วยนะ ซอสมะเขือเทศของย่ามันปิดอยู่นะ นี่ไง ถือไว้ค่ะ ขอบคุณนะที่ช่วยหญิงชรานะนี่จะทำให้เด็กน้อยที่หิวโหยพอใจแน่นอน เอ้ย ได้ยังไงกันเนี่ย สนุกจังเลย เออคุณย่าโอ้ฝันร้ายชัดๆเลยหนูไม่ตั้งใจ เออเธอใครทำทำไม และตอนนี้ย่าเห็นทุกอย่างแล้วล่ะ แต่ย่าสามารถราดซอสมะเขือเทศลงไปบนพาสต้าได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ แบบนี้ก็ยังชั่ว จานแสนอร่อย สวยงามมากเลย
Okay.
และฉันจะใส่พาสต้าลงไปในจาน เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างขาดหายไปนะ ติง มาหาฉันสิ ฉันต้องการสีดำ เอามาให้หน่อยนะ เร็วเข้า
What?
ใช่แล้วสิ่งนี้เหมาะกับฉันมากเลย ตอนนี้ฉันจะย้อมพาสต้าเป็นสีดำ สีโปรดของฉันเลย และซอสมะเขือเทศก็เข้ากันได้ดีกับพาสต้าสีดำ สีดำแบบดำมากๆเลย ฉันจะราดซอสลงไปบนพาสต้าเยอะๆ ใส่ลงไปเยอะๆเลย ยังไม่หมดนะ ใส่เยลลี่ลูกตาลงไปด้วย เป็นจานที่สมบูรณ์แบบมาก ฉันนี่เก่งจริงๆ โอ้ยน่าขนลุก เราทำทุกอย่างพร้อมแล้ว กินเลย อ๋อเป็นจานที่แปลกจังเลยอะหนูไม่อยากกินมันน่ะ
Oh.
แต่จะลองดูนะ โอ้ย เป็นส่วนผสมที่แปลกมากระหว่างเยลลี่กับเส้นพาสต้า โอ้นี่มันไม่อร่อยเลยอะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยสักนิด
Oh.
โอ้และแบบนี้สิที่หนูชอบ พาสต้าแบบคลาสสิกกับซอสมะเขือเทศ เราต้องลองกัน เพราะย่าทำอาหารเก่งที่สุด คุณย่าสุดยอดมากเลย พาสต้าของย่าเยี่ยมมาก ขอบคุณจ้ะหลานรัก ขอบคุณนะคุณย่า โอ้ว้าว นี่คืออะไรกันเนี่ย เป็นพาสต้าที่น่าทึ่งมากเลย ฉันจะกินมันแน่นอน มันสวยมากๆเลย แต่รสชาติเป็นยังไงล่ะ โอ้ว้าว นี่มันสุดยอดมากๆเลย อร่อยสุดๆ จานนี้เป็นผู้ชนะ โอ้เย่ฉันชนะแล้ว ดีใจจังเลย รักนะชนะของฉัน เออได้ยังไง หนูจะกินพาสต้าให้หมดเลย อร่อยจัง และครั้งนี้ทำอะไรบางอย่างให้หนูดื่ม ขออร่อยนะ รับทราบภารกิจนะ โอ้แน่นอนไม่มีปัญหา ไม่ต้องสงสัย ฉันมีทุกอย่างที่ทำเครื่องดื่มแสนสนุกสุดเจ๋งให้เธอ คอยดูนะ ฉันเทผงสนุกๆลงไปเลย และตอนนี้ฉันเอาไปอุ่น และฉันจะได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติที่สดใสของวันหยุด จากนั้นก็รอสักหน่อยนะ แค่นี้เครื่องดื่มของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ ฉันจะรีบวิ่งกลับไปที่นั่งแล้วล่ะ แน่นอนไม่มีสกิทเทิลได้ยังไงล่ะ เพราะมันเป็นขนมที่สนุกที่สุดเลย ฉันจะเทมันลงไปเยอะๆในแก้วของฉัน มันน่ารักมากๆเลยแถมยังสวยมากด้วย แบบนี้แหละ และตอนนี้ฉันจะเพิ่มสไปรท์ลงไปด้วย โอ้ยถ้าเปิดไม่ออกอะฉันจะทำยังไงดี โอ้ไม่นะ มันพุ่งเข้าหน้าฉันหมดเลยอะ เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ทุกอย่างไม่เป็นไร ฉันเช็ดแห้งหมดแล้ว และตอนนี้ฉันสามารถทำเครื่องดื่มสุดวิเศษของฉันให้เสร็จได้แล้ว ออกมาเหมือนอย่างที่ฉันคิดไว้เลย แต่ว่ามีบางอย่างขาดหายไปนะอ๋อใช่แล้ววิปครีมนี่ต้องเป็นประโยชน์แน่นอน ใส่ลงไปเลย มันอร่อยมากเลยนะ และฉันจะโรยด้วย sprinkle เล็กน้อยด้วย ใส่ลงไปเลย ไม่ล่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย แบบนี้แหละ เครื่องดื่มสุดวิเศษ แน่นอนเป็นเครื่องดื่มที่วิเศษแต่ว่าแปลกมากเลย ส่วนย่าจะหั่นขึ้นช่ายเพราะเด็กๆต้องการวิตามินเยอะๆ ด้วยขึ้นช่ายเครื่องดื่มจะมีรสชาติที่อร่อยและดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะ ย่าไม่ต้องการให้หลานสาวของย่าขาดวิตามินนะ เพราะงั้นย่าจะทำน้ำผลไม้ในเครื่องปั่นและเทเครื่องดื่มขึ้นช่ายที่ยอดเยี่ยมลงในแก้วที่สวยงาม สวยงามมากเลย เห็นไหมล่ะมีรูปของย่าด้วย เพิ่มสีเขียวอีกนิดหน่อย ด้วยผักอันนี้ มันจะยิ่งทั้งสวยและก็อร่อยมากขึ้น นี่คือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากย่าและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ย่าปลื้มใจจังเลย อะไรทำไมพวกเธอมองย่าแบบนั้นล่ะ ส่วนฉันจะทำสิ่งนี้ ก่อนอื่นฉันแต่งแก้วให้มีสไตล์ด้วยน้ำหวานสีแดงๆ ฉันชอบสีแดงจริงๆเลย แบบนี้แหละพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันจะเพิ่มสไปรท์ลงไป มันไม่มีสีจะง่ายต่อการผสมสีเขียวลงไปด้วย ติง เอาส่วนผสมที่ฉันต้องการมาให้ฉันทีสิ ไปเอามาเร็วเข้า โอ้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเลยย่าจะอยู่ให้ห่างจากมัน ย่าสงสัยจังว่าเธอจะทำยังไงกับครีมนะ ขอบคุณนะติง ใส่ครีมก็ไม่เสียหาย และต้องใส่ไปเยอะๆเลย ตอนนี้ฉันจะเพิ่มลูกตา และเยอะๆเลย จากนั้นราดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไป
All right, all right, all right.
น่ากินมากเลยล่ะ
You.
เหลือแค่ต้องเพิ่มหลอดเท่านั้น และทุกอย่างก็พร้อม ดื่มเลย สวยจังเลย โอ้ยนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย คืออะไรกันเนี่ย หนูจะดื่มมันได้ยังไงอะ มันดูน่ากลัวมากเลยอะแต่หนูจะลองดู โอ้ มันอร่อยมากเลย ใช่เลย เครื่องดื่มแก้วนี้เด็ดมาก ไม่มีรสชาติน่ากลัวเลยนะ ตอนนี้หนูจะลองแก้วนี้ เออ นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย เป็นแก้วที่แย่แน่ๆ หนูจะไม่ลองมัน
What?
อ๋อ ส่วนแก้วนี้สวยมากเลย ในแก้วแบบนี้ด้วยและหลอดด้วย น่ารักจังเลย อ๋อ เป็นเครื่องดื่มที่อร่อยจริงๆ ใช่แล้วนี่คือแก้วที่หนูชอบที่สุดเลย อร่อยจะต้องเลียแก้วเลยล่ะ อร่อยจัง หนูชอบมัน ใช่ แก้วนี้วิเศษมากและคือผู้ชนะ
Awesome!
ใช่แล้วฉันชนะ มองฉันสิยูฮู